ขอแสดงความยินดีกับคุณพุฒและคุณจุ๋ยค่ะ หลังพยายามมามากกว่า สาม ปี ล่าสุดออกมาประกาศข่าวดีแล้วค่ะ ต้องบอกว่าผันตัวไปเป็นผู้จัดคนเก่งนะคะ อย่างสาวจุ๋ยวรัทยา และสามีที่เป็นพระเอกให้กับหนังเรื่องล่าสุดด้วย นั่นก็คือคุณพุฒ พุทธิพิชัยนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าคู่นี้เองเนี่ยก็พยายามมีบุตรด้วยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ด้วยความพยายามของทั้งคู่กับล่าสุดออกมาประกาศข่าวดี กำลังจะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันแล้วล่ะค่ะโดยหนุ่มพุฒเองออกมาโพสต์ขอบคุณ ทั้งแฟนคลับหลายๆคนทีมคุณหมอ รวมถึงแนะนำโรงพยาบาลค่ะ ที่คอยดูแลช่วยเหลือตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่มีความพยายามอยากจะมีบุตร โดยมีทีมพยาบาลจาก จี เอฟ ซี เป็นผู้คอยดูแลตลอดระยะเวลากว่าหนึ่งปี และสำเร็จจนได้ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ